โอ้ย ยิ่งเงียงกระดอกกระเดียดพี่น้องเอ้ยอลิงเบลฮาเลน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  จวด เอ้าสวัสดีพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เอ้าโบแมนตัวนี้ <laughs> สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ โอ้วันนี้มาแบบ คือเห็นเลขเจ็ดศูนย์แล้ว <laughs> เห็นเลขเจ็ดศูนย์แล้วชั่วโมงนี้มี หลอนครับพี่น้องมีหลอนครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ เอ่อมาพูดคุยกันหน่อย คืนนี้มีภารกิจสำคัญครับแน่แน่นอนผมรับปากแล้วนะครับ แม้ว่านัดแรกเนาะ ลิเวอร์พูลทีมเชียร์ผมเนี่ยนะครับจะบุกไปแพ้ ไม่ใช่บุกไปแพ้ เปิดบ้านแพ้ให้กับเรอัลมาดริดสองประตูต่อห้าเรียกว่าเป็นรองอยู่สามประตู ข้อดีผมพูดย้ำมาตลอดตั้งแต่วันที่แพ้แล้วก็คือข้อดีเรื่องเดียวในเกมที่แพ้มาดริด สองห้า คือ ยุโรปหรือยูฟ่าไม่นับอเวโกแล้ว คือเรื่องเดียวจริงๆครับ <laughs> ที่เหลือนี่เรียกว่าแล้วแต่ฝีเท้าแล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วแต่ชะตาฟ้าลิขิตเลยลงไปในสนามแล้วไปลุยแม่มให้เต็มที่ก็พอนะครับอ่ะ ทีนี้มาทวนกันนิดหนึ่งนะครับก็เป็นทางด้านของสองคู่ที่จบลงไปเมื่อคืนวันอังคารนะครับ เอฟ ซี ปอร์โต้ครับเปิดบ้านเสมอกับอินเตอร์ ศูนย์ศูนย์ ก็เป็นฝั่งงูใหญ่นะครับเข้ารอบไปด้วยสกอร์รวม หนึ่งศูนย์ อีกคู่หนึ่งครับโอ้โหแมนซิตี้เปิดเอติฮัดเจอกับไลป์ซิก ก็ถือว่าไลป์ซิกเนี่ยระยะหลังก็พัฒนาทีมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับได้มาเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแทบจะทุกปีก็ ส่วนใหญ่ก็มาส่วนใหญ่ก็มาเบรกอยู่ในรอบแบ่งกลุ่มบ้าง รอบน็อกเอาท์นี่แหละแต่ก็ไปไม่ค่อยสุดสักทีนะครับ เจ็ดศูนย์ ครับ เป็นสกอร์ที่ มันมโหฬารเกินเนาะเกินคาดล่ะจากที่เรา ดูจากเกมนัดแรกที่เสมอมา หนึ่งหนึ่ง แต่ก็นั่นแหละครับยี่ห้อของแมนซิตี้ผมเคยพูดมาตลอดว่าเป็นทีมที่ เมื่อเข้าฝักนะครับพร้อมจะยิงคู่แข่งได้ตลอดเวลายิงเป็นโหลก็ได้ครับ แล้วเมื่อคืนนี้เออร์ลิงเบลฮาแลนด์บางลูกเนี่ยพลันให้เรานึกถึงวันที่ลิเวอร์พูลชนะแมนยู เจ็ดศูนย์ เลย คือกองหน้าอย่างฮาแลนด์ยืนอยู่ตรงไหนบอลก็มาหาเขาอะ ถ้าผมจำไม่ผิดลูกสี่กับลูกห้าของฮาแลนด์เนี่ย เหมือนเขายืนอยู่บริเวณกรอบเขตโทษเนาะมันก็มีนักเตะสอง สองทีมอะ ชุลมุนชุลเกอยู่ในกรอบเขตโทษบอลกุ๊กคิกกุ๊กคิกก็เด้งมาหาเขาสวนเปรี้ยงเข้าสวนเปรี้ยงเข้า นะครับไอ้ลูกแฮตทริกนี่ยิ่งฮาเลยนะรูเบนดิอาส เอ่อโหม่งจะเข้าประตูแล้วกองหลังไลป์ซิกเคลียร์ออกมาฮาแลนด์ปรีเข้าไปก็กลายเป็นเตะยัดฮาแลนด์เข้าประตูเป็นแฮตทริกแบบหล่อๆ <laughs> ไม่ต้องแคร์ขอแค่ส่งประตูเอ้ยส่งบอลเข้าประตูก็ก็ได้นะครับ ก็ได้อีกสองทีมนะครับเข้ารอบจากนั้นก็สัปดาห์ก่อนก็มีใครล่ะมีเชลซี มีบาเยิร์นมีเอซีมิลาน อีกหนึ่งทีมผมจำไม่ได้ละ อืมขออภัยทุกคนด้วย นะครับ บาเยิร์น เชลซี นะบาเยิร์นเชลซีเอซีมิลาน เบนฟิก้านะครับอ่าบาเยิร์นเชลซี เอซีมิลานเบนฟิก้าสี่ทีมสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็เมื่อคืนนี้ได้ อินเตอร์มิลานกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เท่ากับตอนนี้อิตาลีสองทีม นะครับคือสองทีมจากเมือง มิลานเอซีมิลานกับอินเตอร์มิลานโดยเฉพาะ เอ ซี นี่จับตาดูให้ดีนะครับ นี่คือแชมป์เจ็ดสมัยเป็นรองแค่เรอัลมาดริดทีมเดียว ไม่ต้องบือหวาแต่มาเรื่อยๆแบบนี้น่ากลัวนะครับ ส่วนอินเตอร์แม้ว่าเกมในคันโชอาจจะไม่เปรี้ยงปร้างแต่ก็ประมาทไม่ได้ นะครับส่วนเบนฟิก้าก็ แม้ว่าจะเอาชนะคลับบรูชเข้ารอบมาผมก็ยังมองว่าเบนฟิก้าก็ยังไม่น่าจะดีพอถึงขนาดจะทะลุไปจนถึงรอบรองหรือรอบชิงได้ส่วนตัวนะครับ ส่วนอีกหนึ่งทีมแน่นอนตัวเต็งนะไบเยิร์นเขี่ยปารีสไปก็นี่แหละ อีกหนึ่งทีมที่คว้าแชมป์รายการนี้มาหกสมัยเท่ากับลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนเมื่อคืนอินเตอร์นี่ก็เคย ที่จำได้เลยล่าสุดก็คือปีที่โชเซ่ มูรินโญ่คุมเนาะแล้วก็คว้าทริปเปิลแชมป์ในยุคของเวสลีย์ชไนเดอร์ใช่ไหมจำได้ นะครับ ส่วนแมนซิตี้นะครับเคยเข้าชิงไปหนหนึ่งก็แพ้เชลซีไป ส่วนเชลซีระยะหลังเนี่ยเป็นทีมที่ เข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีกเรื่อยๆนะเอาเฉพาะยี่สิบปีหลังเนี่ยตั้งแต่ยุคของโรมันอับราโมวิชมาเสี่ยหมีมามา มาเทคโอเวอร์แล้วสร้างอาณาจักรของเชลซีต้องบอกว่าโอ้โหคว้าแชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีกทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกหลากหลายมือผู้จัดการแม้ว่าจะเปลี่ยนผู้จัดการบางทีผู้จัดการสำรองอย่างเงี้ยผู้จัดการ เอ่อขัดตาทัพอย่างเงี้ยยังพาเชลซีเป็นแชมป์ยุโรปได้เลยเพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้ครับสำหรับสิงห์บลู นะส่วนแมนซิตี้ก็แน่นอนครับยังเป็นตัวเต็งแล้วก็ฟอร์มเปรี้ยงปร้างก็ไม่รู้ว่าจะเอา ติดไข้หวัดจากลิเวอร์พูลหรือเปล่าเนาะยิงกระสุนสมดรอบต่อไปยังไม่รู้ว่าจะจับสลากเจอใครนะครับสำหรับแมนซีก็ ชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกทีมนะครับ ส่วนคืนนี้ครับมันมีอีกสองคู่ เอ่อก็เป็น นาโปลีนะครับที่ บุกไปเอาชนะไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาในนัดในนัดแรกที่ออกไปเยือนมา สองศูนย์ คืนนี้เล่นในบ้านนะครับที่ก็ถือว่า ถ้าไม่มีรถพระป่ารถอะไรคว่ำก็เข้ารอบแปดแน่ๆสำหรับนาโปลีนะครับแต่ทีมกลุ่มเอ้ยไม่ใช่คู่ที่เราต้องมาโฟกัสก็คือเรอัลมาดริดกับ กับลิเวอร์พูลครับ เอ่อคืนนี้ เจ เค บอกว่า ลิเวอร์พูลมีโอกาสเข้ารอบแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นก็จะทำให้เขาและพลพรรคเรดแมชชีนลงสนามไปโดยไร้ความกดดัน คือเล่นแบบ ชิลๆเล่นแบบสบายๆถ้าได้ประตูแรกมาเร็ว ก็มีโอกาสนะครับ สมมุติได้ประตูแรกขึ้นนำเร็วเหมือนตอนที่เล่นที่แอนฟิลด์เนี่ย หรือแม้กระทั่งจบครึ่งแรกสามารถนำ สองศูนย์ ได้เหมือนเหมือนเกมเล็กแรกที่แอนฟิลด์เนี่ย ผมว่าอะไรๆมันก็เกิดขึ้นได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนักเตะลิเวอร์พูลทั้ง สิบเอ็ด คนต้อง top form ย้ำว่าต้อง top form แล้วก็อาจจะต้องภาวนาให้ผู้เล่นของมาดริด ติดเชื้อไข้หวัดจากแมนยูนะเออประมาณนั้นคือเราต้องใช้ ไม่ได้ด้วยเล่ห์เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถานะไม่ได้เอาด้วยคาถาก็เตะแม่มเลย <laughs> นะแต่เดี๋ยวผมบอกครับคืนนี้ทุบหม้อข้าวเผาบ้านเผาเรือนแล้วก็บุกไปเที่ยว ซานติอาโกเบอร์นาบิวกันอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดคืนนี้ตีสามเจอกันแน่นอนแก่ช่วงพากย์เสียงที่พ่ออุ้ม Football Life ครับทางช่อง YouTube แห่งนี้แหละนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผมขออนุญาตไม่พูดถึงฝั่งมาดริดแล้วกันนะเพราะว่าสกอร์มันมากมายแล้วอย่างเท้าเข้ารอบไป เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วของลิเวอร์พูลเนี่ยส่วนตัวผมผมยังมองว่าอาจจะเหลือน้อยกว่าที่ เจ เค แต่ว่าไม่ได้ยอมแพ้นะเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ใช่ยอมแพ้นะครับเราสู้กันตายแน่นอนนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ ลองดูว่า เราจะเอาใครไปเกมที่แพ้บอร์นมัธมาเปลี่ยนตัวผู้เล่นแค่คนเดียวก็คือพักจอร์แดนเฮนเดอร์สันจากเกมที่ถล่มแมนยูมันกลายเป็นว่าช็อตไปหมดเลยกว่าครึ่งหลังจะ เปลี่ยนตัวแล้วก็ เริ่มมีการแก้เกมแก้หมากก็ได้จุดโทษแต่ก็ไม่ดีพอเพราะซาร่ายิงไม่เข้ามันก็เลยไม่สามารถกลับสู่เกมได้แพ้เจ้าบ้านบอร์นมัธไป ส่วนเกมคืนนี้ทุกคนจะต้องเล่นให้ได้เหมือนวันที่เจอกับแมนยูและต้องอาศัยเทพีแห่งโชคช่วยเหมือนวันที่เจอกับแมนยูหมายถึงว่าผมไม่ได้บอกว่าวันที่เจอกับแมนยูมันฟลุกแต่มันหมายถึงว่ามันมีอะไรที่ ทำให้ผู้เล่นของแมนยูดูหลุดฟอร์มไปคือไอ้ที่เล่นดีกลับไม่ดีไอ้กองหลังที่เหนียวก็กลับไม่เหนียว เดคีอาร์ที่เคยเซฟได้ก็ดู ผิดที่ผิดทางไปหมดอ่ะเออเราต้องภาวนาให้ให้นักเตะมาดริดอ่ะเป็นแบบนั้น นะครับแล้วก็ไปลุ้นปาฏิหาริย์กันเอาว่า จะเป็นไปได้หรือไม่เจมี่คาราเกอร์ให้ทัศนะก่อนเกมว่า ปี สองพันห้า ที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ที่อิสตันบูลเหนือเอซีมิลานเนี่ยครับชนะจุดโทษ หลังจากเสมอในเวลาและต่อเวลาพิเศษสามประตูต่อสามลิเวอร์พูลมีเวลาแค่สี่สิบห้านาทีในครึ่งหลัง แล้วก็ใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ เจ็ดแปด นาทีในการไล่ตีเสมอหลังจากที่ครึ่งแรก ตกเป็นรองมิลาน สามศูนย์ นะครับแต่เกมกับมาดริดเนี่ยคาราเกอร์บอกว่าลิเวอร์พูลมีเวลามากกว่าลิเวอร์ชุดนั้น คือลิเวอร์ชุดนั้นที่มีคาราเกอร์ด้วยมีเจอราร์ดด้วยมีเวลาแค่สี่สิบห้านาทีในครึ่งหลังในการที่จะกอบกู้ แต่เกมนี้คืนนี้นะครับนักเตะของลิเวอร์พูลมีเวลาเก้าสิบนาที ในการที่จะพลิกกลับมาเพราะนั้น ก็ ต่างฝ่ายต่างก็หาเหตุผลนะครับ ส่วนริโอเฟอร์ดินานด์ผมมองว่า ไม่ได้เป็นเรื่องที่จะต้องเอามาโฟกัสอะไรนะ บทสัมภาษณ์ของริโอเฟอร์ดินานด์ก็ใช้คำว่าแขวะหรือแซว แต่ในฐานะที่ริโอเคยเป็นอดีตตำนานของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคู่อริตลอดกาล แล้วในสถานการณ์ที่ลิเวอร์พูลกำลังแกว่ง มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เขาจะมาโชว์แมนแล้วก็ <laughs> ให้กำลังใจลิเวอร์พูลเนาะเออได้ได้โอกาสก็ต้องแบบว่าแซวลิเวอร์พูลใจมดใจไม่สู้อะไรก็ว่ากันไป โดยที่เขาก็อาจจะลืมไปว่าวันที่แมนยูแพ้ลิเวอร์พูล เจ็ดศูนย์ เนี่ย นักเตะปีศาจแดงก็ใจมดหรือเปล่า ผมไม่รู้สินะ เออนะอ่ะก็ลองดูแล้วกันถ้า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง ผมมองว่ามันก็คงจะเหมือนเหมือนกันแหละนะ ผู้รักษาประตูอาริซอนหลังสี่ตอนนี้ก็คงจะไม่มีใครดีไปกว่าฟันไดโกนาเต้ละ แม้ว่าเอ่อฟันไดเองจะถูก ผู้สันทัดกรณีอะไรออกมาวิพากษ์วิจารณ์ก็ตามเหอะ มันก็ไม่มีดีกว่านี้แล้วแหละนะครับ เอ่อแบ็กซ้ายขวาซิมิกัสก็อาจจะต้องรอโอกาสต่อไป เพราะว่าเป็นเกมสำคัญนะ ก็ไม่แน่นะ เจ เค อาจจะใส่ซิมิกัสลงมาแล้วล็อบโบลงมาเพิ่มในครึ่งหลัง เพิ่มพลังในครึ่งหลังก็ได้ไม่เป็นไร คือทั้งฝั่งซ้ายเนี่ยผมพูดมาตลอดว่าตั้งแต่คอตตาซิมิกัสย้ายมาเหมือนลิเวอร์พูล เอ่อถูกหวยอ่ะนะครับ มีตัวสลับสับเปลี่ยนกันแต่ฝั่งขวาเนี่ย มันยังมีเทรนต์เป็นตัวหลักแค่คนเดียว ซึ่งเทรนต์ก็ต้องลงคืนนี้ แล้วก็เจมส์มิลเนอร์ก็คงจะรอเป็น backup ในเรื่องถ้าเกิดมันมีอะไรผิดพลาดทางฝั่งขวาขึ้นมานะครับ ส่วนกองกลางผมเชื่อว่า ใน Anfield Watch เนี่ยเขาเขาเอาภาพขึ้นมาในเขาเอา line up นะครับคาดการณ์ของผู้เล่นลิเวอร์พูลขึ้นมาเนี่ย เขาไปเอาเกอิต้ากับมินเนอร์ลงมากองกลางคู่กับฟาบินโยซึ่งผมมองเห็นต่างนะ ผมคิดว่า เจ เค จะกลับไปใช้แดนกลางในเกมที่ชนะแมนยู เจ็ดศูนย์ คือฟาบินโย เฮนเดอร์สัน แล้วก็สเตฟานไบเซติชนะครับ ส่วนข้างหน้าตอนนี้แม้ว่าโชต้ากับฟิมิโนจะมีบทบาทในเรื่องของการมาเติมเต็มในแดนหน้า แต่ว่า ซาร่า นูนเยส และกักโป น่าจะยังถูกเลือกเป็นสามประสานในแนวรุกตัวจริงก่อน แล้วก็มีโชต้ากับฟิมิโนลงมาคอย support ลงมาคอยเพิ่มเติมมิติในครึ่งหลังนะครับ ตัว บาดเจ็บของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเพียบเลยตั้งแต่หลุยส์ดีอาร์ส ดิอาโก้ คาวินแรมซี่ โกเมส เกตา แม้กระทั่งไบเซติชเองอาจจะมีปัญหาเรื่องของอาการกล้ามเนื้อตึงอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ ถ้ามันฟิตทันก็คงจะลงอย่างที่ผมบอกนะครับ ส่วนของฝั่งมาดริดเนี่ยก่อนหน้านั้นมีการคาดการณ์บอกโอ้โหคาริมเบนเซม่าไม่น่าจะทันนู่นนี่นั่น แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเหมือนจะมีแค่ดาวิดอาราบ้าคนเดียวที่ไม่พร้อมนะครับ เพราะนั้นก็อยากจะให้มาเต็มนะครับ เต็มใส่เต็มไปเลยดีกว่า ผ่านก็ผ่านไม่ผ่านก็ตกรอบไป ปีหน้าก็แข่งใหม่ก็แค่นั้นเอง หรือถ้าไม่ได้มาก็ไปเล่น <laughs> ยูโรปาลีกหรือยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกไป เออส่วนเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยแฟนแฟนลิเวอร์พูลนอกจากจะเชียร์ลิเวอร์กับมาดริดแล้วนะครับ ที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวที่สเปนเนี่ยยังต้องแอบปันใจมาแช่ง โปรแกรมพรีเมียร์ลีกด้วย สอง คู่คืนนี้นะครับไบรตันเปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซตีสองครึ่งนะครับแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับโดยเฉพาะไบรตันกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดตอนนี้ผมไม่ผมไม่กังวลแล้วเพราะว่าเสมอเยอะแล้วก็หลังๆก็มีหลุดแพ้เรื่อยๆแต่ว่าไบรตันเนี่ย จะให้ดีก็ ให้พาเลสนะยันเสมอให้อีกสักนัดหนึ่งพาเลสก็อุตส่าห์ยันแมนยูมาละ นะครับไบรตันตอนนี้มีคะแนนตามหลังลิเวอร์พูลสามแต้มนะครับและแข่งน้อยกว่าสองนัดถ้าแข่งคืนนี้จบลงแล้วถ้าไบรตันไม่ชนะเนาะสมมุติว่าถ้าไบรตันไม่ชนะ ก็จะแข่งน้อยกว่าลิเวอร์พูลหนึ่งนัดแล้วก็คะแนนยังเป็นรองลิเวอร์พูลอยู่อาจจะ สองแต้มหรือสามแต้มอะไรประมาณนี้ <laughs> อีอี แต่ถ้าไบรตันชนะล่ะไบรตันชนะก็ต้องไปดูครับประตูได้เสีย ลิเวอร์พูลบวกสิบแปดไบรตันบวกสิบสี่ต้องไปดูว่าชนะชนะเท่าไหร่นะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์เจอกันโน่นเลยครับ ตีสามครับพี่น้องทางช่อง YouTube พ่ออุ้ม FootballLife กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ครับ จวดแน่นอนครับพี่น้องสวัสดีครับ